เคาะวันโอนเงินช่วยเหลือพิเศษ เบี้ยยังชีพผู้สูงอายุเช็คงวดแรกเข้าวันไหน สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านค่ะ เข้ามาแล้วอย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งช่องทันกระแส แชร์ทุกข่าว ท่านจะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆแบบนี้ค่ะ ขอแล้ว วันโอนเงินช่วยเหลือพิเศษเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ ระยะเวลา หก เดือน หนึ่งร้อยถึงสองร้อยห้าสิบ บาทต่อคนต่อเดือนตามช่วงอายุ เช็คงวดแรกเข้าวันไหน เมื่อวันที่ ห้า กรกฎาคม หกสิบห้า นายธนกร วังบุญคงชนะ โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี แถลงมติคณะรัฐมนตรี อนุมัติวงเงิน แปดพันสามร้อยแปดสิบสองจุดสอง ล้านบาท จ่ายเงินช่วยเหลือพิเศษผู้สูงอายุจำนวน สิบจุดเก้าห้า ล้านคน เพื่อบรรเทาผลกระทบเศรษฐกิจ เป็นระยะเวลา หก เดือน ตั้งแต่เดือนเมษายน กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตามที่มติครม.เมื่อวันที่ ยี่สิบหก เมษายน หกสิบห้า อนุมัติหลักการให้จ่ายช่วยเหลือพิเศษผู้สูงอายุเฉลี่ยรายละ หนึ่งร้อยถึงสองร้อยห้าสิบ บาทต่อคนเดือน ตามช่วงอายุ แบ่งออกเป็น สี่ กลุ่มดังนี้ อายุ หกสิบถึงหกสิบเก้า ปี รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุเดือนละ หกร้อย บาท รับเงินช่วยเหลือพิเศษเพิ่ม หนึ่งร้อย บาท รวมเป็นเดือนละ เจ็ดร้อย บาท อายุ เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบเก้า ปี รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุเดือนละ เจ็ดร้อย บาท รับเงินช่วยเหลือพิเศษเพิ่ม หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท รวมเป็นเดือนละ แปดร้อยห้าสิบ บาท อายุ แปดสิบถึงแปดสิบเก้า ปี รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุเดือนละ แปดร้อย บาท รับเงินช่วยเหลือพิเศษเพิ่ม สองร้อย บาท รวมเป็นเดือนละ หนึ่งพัน บาท อายุ เก้าสิบ ปีขึ้นไป รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุเดือนละ หนึ่งพัน บาท รับเงินช่วยเหลือพิเศษเพิ่ม สองร้อยห้าสิบ บาท รวมเป็นเดือนละ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาท สำหรับการจ่ายเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุพิเศษ กรมบัญชีกลางจะมีการโอนเงินเข้าบัญชีธนาคารให้กับผู้มีสิทธิ และจ่ายสดให้องค์การปกครองส่วนท้องถิ่นไปดำเนินการต่อไป โดยมีจำนวน สาม ครั้ง ดังนี้ งวดที่ หนึ่ง จ่ายวันที่ สิบเก้า กรกฎาคม หกสิบห้า โดยจ่ายเงินช่วยเหลือพิเศษครั้งเดียว สี่ เดือนย้อนหลังมย กค หกสิบห้า งวดที่ สอง จ่ายวันที่ สิบเก้า สิงหาคม หกสิบห้า เป็นเงินช่วยเหลือพิเศษของเดือนสิงหาคม หกสิบห้า งวดที่ สาม งวดสุดท้ายจ่ายวันที่ สิบเก้า กันยายน หกสิบห้า เป็นเงินช่วยเหลือพิเศษของเดือนกันยายน หกสิบห้า ถ้าชื่นชอบข่าวสารดีๆแบบนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม สั่นกระดิ่งไว้ให้พวกเราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ